สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ป้านะอ่าพ่อแม่สุขุสุขคนสุมองสุบอนสบายย้ำสวยๆวยพี่น้องอึ๊บพอ่พอกับซองน้องมินี่คือเกาคือเดิมพี่น้องเลยเมื่อนี้ก็พาทีมงานออก

น้องนิทา h a เอนจี้นั่พี่น้องสบายดีพี่น้องสหายดีพี่น้องหอบสัมภาระมามากะบลงหวยมือเนี่ยม,ม,มีถือแหถือมองพี่น้องเอ้ยมันคือสีหอนหอนแนมมือเนี่ยแบกแหแบกมองลงหวยลงน้องกันหาอยู่หากิน น,าน,านี่นีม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 ย่าไปใกล้หัวหอยข้าขเจ้ามาแม่มาแม่เ้ายเมโโื่อยพี่น้อยย่างมาเผื่อสิหอดแดดแจ่มมั้เนี่ยอากาศคือสีอุ่นๆเนี่ยลูกล้านกันเลยส่วนลงหวยนุ่มหาหลิน้ำหวยก่อน่าสัน จังวะหลายกว่าหรือนหน่อยกว่าซ้อมมึงด้วดวงมีปลาดุกบอนอยู่วะไอ้กล้ยผีนี้ยังหกอยู่พี่น้องเลยกลัวเฮาก่ท่านไหนลงมาจากเทื่อมือนีฮัำใครนุ้ยสบายดีปลาลุงแล้วลูกสดีปลลางโอ้ฝนฝนมาหน้อยก็มาหนำ มึงวางแผนกันที่น้องกลางมองไว้กลางมองไว้ยังไงบอลลิฟกับลิฟอย,อยู่นั่นแหละแม่น้<า>นองมินก็มาแล้ว <c oughs> อ่ะซือกล้องเจ้าซื้อคอยสีลงไปกลาง เย็นะพี่นอ้องนี่ตุกพระหินตัวนี้มันถูกตะเวนหมูมาเนาะ ตีลังกาลงแล้นะโอ้บกเกงบบกเกงพี่เจียมาล้าเจียมมาล้าเราแล้วนวดเหนื่อยยันไม่ยอมเลยจบผ้ามาหนี่งโดดต้นไปรึเป่นือยนี่ก่อนเด้อ นี่อยู personaje. ่กันด้วยหางอมหอยมีน้องเ้ยหางกับสันเลยตัวนั้นเสียบกิเด้ตายคอหล่ออีกเคร่องมันอยู่ในตะพังบ่สงสัยสิเด็กกินจีหอยใสยเส้นกินจีหอยอยู่น้องคนนี้ นี bay, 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 bay. Come on. Come on. E. ่ถืออะไไไก่ระวังมันอะไเด้อระวังให้ดีด้วนถือแล้วสัตนตัวหนึ่งช่งใช้จะกินปลาเผาไม่หอยก่อนระได้ได้พี่น้องบุษ a n าของเฮาหอเยั่อยู่น้ำอยาไหด้อยังมั่หลุด มบมงสิไปเองคือดัะจุ่มน้อยน้ำไปด้วยด้วปิรัดับงนนไดับไปนะเปก๊ป่านะ่ฮ้เปนหืมมองว่ะเฮ้ยเด็กตัวนึง่ลบไม่นกงอะไร้าง่บ่นะเด็ก ฟ้าออกมาพี่น้องเอ้ยร้านเคยว่าถือแล้วตัวนึงห่าสั่นึ่งมึงๆๆงมึงงเแรนมาขางทางนี่พี่น้องคือตัวกลมๆหรือเป็นนจันทร์ปะประสูตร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 งงว่จะยึดแห้งเลยที่ มึงเด้อเี๋ยวไดอนี่ปลาสูตรพี่น้องเนี่ยเห็นปะเออี๋ยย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 ยอยยยยยกยอยพี่นยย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 ปยยสูตรนี่ยยยปยยสูตรแต้มยังดียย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 ย่ยยยยยยย้ยยนยยยยนยยย ยามเมิึงอีกสักก่อนขามานะันรุ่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 นหแฟน้องไอจี้ยังมมห้อยอยู่โหนินข้าวป่าถือกฝ้าอ,อมาเลยว้ายผ่าเห็ดตรงนี้เนาะป่าข่อยด้วเนี่ยมีดำ มึงดูโบม,มานก็คือพี่น้องไอ้ปีเล้่วปีกอนนะเฮามะกลางมองเจ็ดเซนเพราะได้กลิ่นอยู่อันนี้มองโบย่ายอันนี้มองน้อยมองสามสี่เซ้นสามเซ้นครึ่งนะับ่จัอ้เย็นเจี๊ยบเลยพากันล่งลุยไล่นะจนเมื่อยน,น้ำมะน้ำเลิก ห้ย้างเดสันพี่น้องเลยบึกบวตักเลยบปะมาเพิ่งมารุ่นวางเียคือมองจุ่มอยู่นี่ขามมนเนี่ยมองจุ่มยังไม่รุ่นยุคเลยปะ คือมองจุ่มอย่างนี้เนาะใส้ม,สม้อยปะบ่ยึกบ่ยากเลยปะมิดจีรีพี่น้องมองสองตอนมักใหญ่หนึง่งกระสูดน้อยตัวหนึง่ง

กมหัวเวียงนางเมื่อกี้เมื่อกี้นี่เกลือเยอะเกลือไม่เยอะเล่นอะไระปุกนะเฮ้ยนี่ธงก็มีพักนี่พวกน้องรถจีเผาบอันนี้สามโต๊ะเนาะเอ้ยกผา ใช่นี่มันถีตัวใหญ่ลาผ้าจ่าก็เพียงคืนนี้อะไรเด้อพี่น้องลาเพี่น้องอย่ดีไหมร้ติดตามพี่น้องก็ไม่คิดนะสบาย